สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่เดือน
สวัสดีค่ะน้องเต๋านะคะ วันนี้เจอกันนะคะ
วันนี้นะคะ Kitsadagoodcar มากับพี่เดือนแสนสวยนะคะสุดสวยสุดแซ่บของเรานั่นเอง
จ้ะแล้วก็น้องเต๋านะคะสุดแซ่บของเราเหมือนกันนะจ๊ะ
<laughs> เต๋ากับพี่เดือนนะคะ
ค่ะ อ่าฮะ
ลูกค้าสนใจรถยนต์มือสองสอบถามได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อมีรถให้เลือกมากกว่า
จ้ะ
500 คันนะคะ
อ่าฮะใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
แล้วก็ Kitsadagoodcar ของเราเปิดทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ
จ้ะแล้วก็วันนี้นะที่เรามีนำเสนอก็คือ
นะ
Altis ที่ได้แจ้งไปแล้วตั้งแต่ต้นเนาะนะสวยๆทั้งนั้นเลยลองเลือกดูว่าชอบแบบไหนกำลังถึงแค่ไหนไหนดู
แล้วรุ่นนี้นะคะพี่เดือน
จ้า อ่าฮะ
เขาจะมีความพิเศษอยู่ในตัวของเขาเลยลูกค้าอาจจะยังไม่เคยเห็นหรือว่า
จ้า อือหือ
รถนะคะปี 2012
2011
2011 นะคะ
ค่ะ
Toyota Altis ปี
จ้า
2011 ไมล์วิ่งแค่
อ่าฮะ
65,000 โลพี่เดือน
60,000 วิ่งน้อยมากปีละเท่าไหร่เองตกปีละโอ้โหหมื่นเอ้ยไม่ถึงด้วย
โล สำหรับคันนี้นะคะสีบรอนซ์เงินมากับเลขไมล์เพียง 65,000 โลราคา 279,000 บาท
ผ่อนถูกๆผ่อนสบายๆผ่อน 5,000 กว่าบาท
ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะขับฟรี 60 วัน
การันตีได้เลยนะแบรนด์ Toyota และโดยเฉพาะ Altis ใช้ดีมากนะคะใช้อยู่
ค่ะ ใช้นานแล้วที่สำคัญคันนี้นะคะ
นี้
ติดแก๊ส LPG มาด้วยพี่เดือน
จะประหยัดมากๆเลยนะคะ
ทำให้ประหยัดก็เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันนะคะตัวนี้นะคะเป็น Toyota Altis ตัวไหนคะพี่เดือน
อ่าฮะ ค่ะ 1.6G นะคะเป็นตัวท็อปของรุ่นเลยนะคะตัวนี้
ค่ะ เป็นตัวท็อปของรุ่นเลย
จ้ะนะเกียร์ออโต้นะคะตัวนี้นะโฉมนี้โฉมก่อนที่จะเป็นตัวใหม่ประหยัดได้ประหยัดแน่นอนนะคะ
จ้ะ คันนี้นะคะจะเป็นตัวเครื่อง 1,600 ซีซีเป็นเครื่องดูโอนะคะเครื่องดูโอก็คือเป็นเครื่องตัวใหม่แล้วช่วยให้เราประหยัดฉะนั้นใครเอาไปนะคะได้แบบได้รถสวยจริงๆนะคะ
อือฮึ จ้ะ จ้ะ
เกลี้ยงๆเลยสภาพสวยมากอ่ะจะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะคันนี้แล้วก็มีสเกิร์ตนิดหน่อยพี่เดือนแล้วก็ล้อจะเป็นล้อแม็กนะคะเป็นล้อแอลลอยนะคะแม็กขอบ16นะจ๊ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ที่สำคัญยางใหม่4เส้นเลยนะจ๊ะ ระบบแก๊สอย่างดีนะเช็คตรวจสภาพตลอดนะคะตัวนี้นะ
ค่ะ เป็นของ Energy Reform นะคะก็คือเป็นแก๊สที่มีชื่อเสียงเหมือนกันนะคะเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วงเลยค่ะคันนี้แก๊สตัวนี้นะคะจะอยู่ถังจะอยู่ประมาณ30กว่าโลนะคะวิ่งได้ระยะยาวๆเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ความกว้างของรถ Toyota Altis ก็ กว้างมากนะต่อบอกเลยว่าบรรจุของได้เยอะขนาดมีถังแก๊สข้างในแล้วยังเหลือพื้นที่เก็บของได้อีก
ใช่ค่ะใช่ อ่าฮะ
สำหรับคันนี้ Toyota Altis 1.6 รุ่น G ปี 2011 เครื่องดีเครื่องเงียบช่วงล่างแน่น
จ้ะ
นะไฟจะเป็นสีชมพูนะคะลูกค้าสังเกตได้เลยเดี๋ยวเราไปดูภายในก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
คันนี้นะคะภายในโอ้โหสีน้ำตาลหรือเบจนะคะภายในจะเป็นเบาะผ้านะคะลูกค้านี่เบาะผ้าจากศูนย์เลยนะ เวลาเรานั่งไปมันนุ่ม มันนุ่มเห็นไหมคะมันนุ่มแล้วทำให้เราไม่ปวดเมื่อยหลังด้วยถ้าลูกค้าจองนะคะคันนี้คันเดียวแล้วก็เซลล์เรา2คนด้วย
จ้า
เต๋าแถมเบาะหนังให้เลยฉะนั้นคันนี้นะคะเต๋ากับพี่เดือนแนะนำเลยนะคะ Toyota Altis 1.6 รุ่นท็อปปี 2011 ราคาเพียง 279,000 บาทเลขไมล์แต่แดนแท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 น 64,921 โลค่ะไมล์ทุกอย่างนะคะออปชั่นเต็มนะคะเพราะเป็นตัว
เลยค่ะ ไปเลยค่ะ
G นะคะกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็กคู่นะคะเครื่องเสียงนะคะจะเป็นเครื่องเสียงเดิมๆรถคันนี้สภาพดีสภาพสวยมากเดิมๆมากนะคะไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะลูกค้าสามารถเอาทะเบียนไปตรวจสอบได้เลยนะคะการันตีจาก Kitsadagoodcar เราได้เลยเป็นไงบ้างคะพี่เดือน
จ้า ข้างหลังนั่งสบายเลยจ้ะ เนี่ยค่ะเบาะข้างหลังนะกว้างเลยนะเนี่ยพอข้างหน้าเลื่อนไปยิ่งกว้างเข้าไปใหญ่เนี่ยห่างเลยนะเบาะข้างหลังนั่งได้3คนนะคะ
สบายไหมคะ ไม่เบียดกัน
นะคะตรงนี้นะ
ตรงนี้ก็จะมีที่พักแขน
ใช่มี ที่พักแขนมีเก๊ะเก็บของนะคะตรงนี้เนาะตรงนี้นะมีกระเป๋าตรงนี้ก็มีกระเป๋านะเก็บของเก็บสัมภาระตรงนี้วางแก้ววางขวดน้ำหลังคาก็เนียนกริบเลยนะคะไม่มีความสกปรกเลยสำหรับตรงนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะ
คือสบายอ่ะ โอ้โหพี่เดือนบอกเลยว่าเครื่องเงียบกริบเลยพี่เดือน
เงียบกริบเลยเนาะฝากระโปรงเบาหวิวเลยนะคะตรงนี้ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะคะตัวนี้นะ
พี่เดือนรู้ไหมว่าเนี่ยเต๋า
สมน้ำสมเนื้อ
เปิดแก๊สนะ
ขนาดใช้แก๊สเครื่องยังนิ่งเลย
ใช่ค่ะเครื่องนิ่งมากนะคะ
นะคะ ชอบมากเลยห้องเครื่องดูแห้งเนี่ยแห้งไม่มีน้ำมันรั่วน้ำมันซึมไม่มีเลยนะคะตรงนี้นะทุกอย่างนะคะเหมือนใหม่เลยนะคะตรงนี้
เนี่ย ค่ะ แล้วนิ่งมากเงียบมากอะไหล่ถูกซ่อมถูกนะคะนี่เลยเต๋าแนะนำ
จ้า
Toyota Altis ปี
จ้า
2011 เครื่อง 1.6 รุ่น G
จ้า
ราคา 279,000 บาท
ผ่อน
5,800 บาท
จ้ะผ่อนเบาๆสบายๆเลย
สภาพเหนือราคา ถ้าสนใจรถยนต์มือสองสอบถามได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อมีรถให้เลือกมากกว่า
จ้ะ
500 คันนะคะ
อ่าฮะใช่ค่ะถูก
สวัสดีค่ะ